นักกีฬาเอเชียนพาราเกมครั้งนี้ครับเป็นไง
สำหรับนักกีฬานี่ผมว่าค่อนข้างพร้อมนะครับ เพราะในเรียกว่า 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนักกีฬาเองก็ต้อง ออกไปแข่งขันต่างประเทศเพื่อสะสมคะแนนนะครับทำ ranking ไม่ว่าจะสำหรับเอเชียนพาราเกมนี่เอง หรือก็สำหรับริโอนะครับพาราเกมเนี่ย ก็พูดถึงนักกีฬาพร้อมนะครับ อย่างอื่นก็เป็นประเด็นทั่วๆไปนะครับของความพร้อมไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นเรื่องงบประมาณที่ออกมาช้าสถานที่ฝึก นะครับที่อาจจะไม่พร้อมนะครับ อุปกรณ์ที่ ไม่พร้อมพวกนี้มันก็เป็น ปัญหาทั่วๆไปนะครับไม่ได้แตกต่างกับในอดีตที่ผ่านมานะครับเราก็พยายามจะบริหารให้ดีที่สุดนะครับครั้งนี้เราก็มีงบ ออกมาจาก ให้สำหรับนักกีฬาทำอุปกรณ์ใหม่เนี่ยนะครับซึ่งบางอย่างเนี่ย มันก็เพิ่งมาถึง ซึ่งอย่างปิงปองเนี่ยผมว่าเขาบอกว่าวีลแชร์เพิ่งมาเมื่อสัก อาทิตย์ที่แล้วนะครับซึ่งของพวกนี้บางทีมันทำให้นักกีฬาเรายังไม่คุ้นเคยกับ อุปกรณ์เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาแต่ก็อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ก็เป็นทั่วๆไปแต่ว่า นักกีฬาเองใจนักกีฬาเอง ผมว่าครั้งนี้ค่อนข้างพร้อมนะครับทางด้านปิงปองนี่เขา ค่อนข้างมั่นใจว่าจะทำงานผลงานได้ดีกว่าปีที่เมื่อ4ปีที่แล้วนะครับเรามีเด็กใหม่เข้ามาแล้วก็แน่นอน มือเดิมเนี่ยก็ถือว่า อายุน้อยแล้วเราก็เติมประสบการณ์ให้อยู่เรื่อยๆนะครับ น่าจะโอเคครับมีการพัฒนาขึ้นมาเยอะมากเลยครับ
ความหวังสักกี่เหรียญทองเลยครับตอนนี้
ไม่หวังเหรียญทองเพราะว่า ผมไม่อยากพูดเป็นจำนวนเหรียญทอง กีฬาคนพิการนี่ เป็นกีฬาที่ แบ่งแยกความพิการในกีฬากีฬาเดียวกันเนี่ย และความพร้อมของเจ้าภาพเนี่ยจะไม่เหมือนกันคือณวันนั้นหน้างานถ้าประเทศไม่แต่ละประเทศไม่ส่งนักกีฬาเข้ามาเนี่ยบางทีเขายุบรุ่นยุบอะไรหรือรวม รุ่นของความพิการเนี่ยฉะนั้นมันจะตัวแปรอย่างสมมติเกิดนักกีฬาผม เก่งตัวเก่งเหรียญทองในรุ่นนี้ความพิการนี้แต่เกินโดนยุบคลาสไปนะครับซึ่งมันเกิดความ ไม่แฟร์เกิดขึ้นแล้วของความพิการเนี่ยก็ฉะนั้นเราพยายามจะไม่ ก็มีการทำเหรียญทอง นับตัวเลขแต่เราก็ มันมีตัวแปรสูงนะครับ ที่อยากให้มองก็คือว่าเมื่อ4ปีที่แล้วที่กวางโจวเราเข้ามาเป็นที่5นะครับทางด้านเหรียญทั้งหมดของทั้ง30กว่าประเทศที่มาแข่งเนี่ยเราก็พยายามรักษาตำแหน่งนั้นไว้นะครับเพราะแน่นอนเจ้าภาพเองก็ดีและจีนซึ่งตอนที่พาราลิมปิกจีนก็ฉีกไปหมดเลยนะครับก็เลยแบบโอเคเราก็ พยายามจะรักษาระดับอันนี้ไว้นะครับแล้วก็หวังว่าในอาเซียนเราจะกลับเป็นที่1เมื่อตอนอาเซียนพาราเกมที่ เนปิตอร์เนี่ยเราแพ้ จำนวนเหรียญทองเราแพ้มาเลไป4เหรียญนะครับซึ่งก็อย่างที่ผมเคยเรียนว่า ส่วนหนึ่งมันมาจาก ที่เจ้าภาพเขาเอากีฬาหลักๆออกนะครับกีฬาที่เป็นอินเตอร์นะครั้งนั้นไม่มียิงปืนแบดมินตันอะไรพวกนี้ซึ่ง ถือว่าเป็นกีฬาหลักของเรานะครับก็ ครั้งนี้มีรวมแล้วก็ผมเชื่อว่าเราในอาเซียนด้วยกันเนี่ยเราคงไม่เป็นรองใครนะครับแต่ในระดับเอเชียเราก็คงจะพยายามยึดตำแหน่งเดิมไว้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ5 4 3 2
อันนี้พูดถึงความพร้อมในการเข้าแข่งขันกีฬาเอเชียนพาราเกมครั้งนี้อาจารย์เป็นไงบ้างครับ
ความพร้อมในร่างกายก็ซ้อมมาเต็มที่อะค่ะในการเก็บตัวที่เริ่มเก็บตัวมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ ก็เริ่มซ้อมแล้วก็ความฟิตร่างกายถือว่าพร้อมลงสนามค่ะเหลือแต่ปรับตัวกับอากาศที่เกาหลีนิดหน่อย
เป็นไงบ้างคู่แข่งที่น่ากลัวที่เรามีลุ้นเหรียญอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่าตอนนี้
นี่แข่งเที่ยวนี้นี่แข่ง3ประเภทค่ะเดี่ยวคู่และคู่ผสมอะค่ะ ก็ตีทุกประเภทเต็มที่อะค่ะก็หวังเข้ารอบ4ทีมอะค่ะหวังทองแดงไว้ก่อนค่ะ
เป็นหนึ่งในสามก่อนเนาะ
ใช่ค่ะแล้วที่เหลือก็ทำเต็มที่ค่ะเหรียญทองจะมาฝากคนไทยค่ะ
โอเคเนาะ
จุด
จ้า
ที่คิดว่าตอนนี้เราต้องปรับปรุงแก้ไขมีอะไรบ้างครับ
จุดที่ปรับปรุงแก้ไขตอนนี้คิดว่าต้องไปปรับตัวกับสนามค่ะเนื่องจากนักกีฬาคนปกติเจอเรื่องภาวะสนามด้านลมหรืออะไรอะค่ะก็ปรับเกี่ยวกับไฟแล้วก็ลูกขนไก่และอากาศค่ะเพราะช่วงที่นิดไปอากาศมันจะหนาวกว่า
อยากให้ฝากกำลังใจครับให้แฟนชาวไทยเชียร์นิดนึงครับผม
ก็อยากให้แฟนชาวไทยแฟนกีฬาคนไทยทุกคนนะคะช่วยเชียร์นักกีฬาคนพิการที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนพาราเกมที่เกาหลีใต้อินชอนเที่ยวนี้ค่ะทุกแรงเชียร์แรงใจจะทำให้นักกีฬาไทยประสบความสำเร็จค่ะ
โอเคจ้า
ความพร้อมตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 60-70% ค่ะ ก็น่าจะเป็นเจ้าภาพอะค่ะเกาหลี คือ ความหวังก็คือจะทำให้ดีที่สุดอะถ้าเกิดเราตั้งสูงเกินไปมันเวลาเราทำไม่ได้มันจะรู้สึกกดดันตัวเองก็คือคิดว่าน่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ผลจะตอบมากลับมายังไงก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะสามารถขนาดไหน
ก็ความพร้อมตอนนี้ยังไม่ถือว่ายังไม่เต็มร้อยค่ะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วก็ป่วยไม่ได้ซ้อมอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณ 70-80% ได้ค่ะ ก็จะพยายามทำเต็มที่ค่ะ <chuckles> คู่แข่งที่น่ากลัวก็จะเป็นเกาหลีเจ้าภาพ ครั้งที่2ค่ะ ก็อยากให้แฟนๆชาวไทยช่วยส่งกำลังใจไปเชียร์นักกีฬาทัพนักกีฬาคนพิการไทยทุกกีฬานะคะ
ก็ฝากให้คน ทั่วประเทศไทยเป็นกำลังใจให้นักกีฬาคนพิการทุกๆชนิดกีฬาและเราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ